อ๋อสินค้านี่หนังแท้ หนังแท้พวกนี้เรา ทำด้วยมือพวกนี้ทำด้วยมือแล้วก็มีเนี่ยกระเป๋า ผักตบชวา พวกนี้ก็ทำด้วยมือสานด้วยมือ
สินค้าทำจากอะไรนะครับเนี่ย
ผักตบค่ะ ตบชวาแล้วก็มี เนี่ยสานด้วยมือ แล้วก็มี ผ้ากันเปื้อน ก็ทำด้วยมือ สอยด้วยมือเหมือนกัน
ครับผม รับทำตามออเดอร์ไหม
มี
ได้ครับทำตามออเดอร์นะครับผม
ค่ะ
ขอที่อยู่เบอร์โทรหน่อยครับเผื่อติดต่อมาครับ
089-223-2727คุณธนวัน
อยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ที่นี่เจเจมอค่ะ
เลข ที่อะไรครับผม
G เลขที่ G48A ค่ะ
ได้ครับผมก็เบอร์โทรเรียบร้อยนะครับผมขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ